สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่เกม7บาทเป็นอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวตัวละครใหม่ครับ นั่นก็คือ Arthur Excalibur สีเขียวครับ แน่นอนว่า comp ที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นะครับ ก็ยังคงอยู่กับทีมมนุษย์นะครับนำทีมโดยพี่บันแสงของเรานะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 Arthur Excalibur สีเขียวครับสำหรับจุดเด่นของ Arthur ตัวนี้นะครับก็คือเอกลักษณ์การคุ้มครองของราชาที่สามารถเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของอัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์ 10% ต่ออัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์ที่เข้าร่วมต่อสู้ 1 คนนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราใช้เผ่ามนุษย์ทั้ง 3 คน ทั้งทีมเราเนี่ยจะได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้นถึง 30% เลยนะครับ นอกจากนี้ทุกครั้งที่ตัวเองตั้งท่าจะสามารถถอนเอฟเฟกต์ debuff ที่ติดบนอัศวินพวกพ้อง 1 อัน และที่เด็ดที่สุดครับ สามารถเพิ่มพลังป้องกัน critical ของอัศวินพวกพ้อง 5% ต่อ1เอฟเฟกต์ debuff ที่ติดบนอัศวินพวกพ้องได้นะครับ ซึ่งสูงสุดนะครับก็จะจำกัด 10 ครั้ง หรือพูดง่ายๆได้ป้องกัน crit แบบฟรีๆนะครับถึง 50% เลยนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าเอกลักษณ์ของอาร์เธอร์เนี่ยมันทำงานง่ายมากเพื่อนๆ เพราะ meta ในปัจจุบันนะครับตัวละคร debuff เนี่ยมันแบบมีเยอะมากๆนะ และตัวที่ 3 ของทีมนะครับผมก็จะใช้เป็นลูเดียสนะครับเพราะลูเดียสเนี่ยเอาจริงผมว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากนะ คือสามารถเป็น sub attack ได้นะครับ โดยช็อตแรกเนี่ยเราให้บันเปิดใช่ไหมครับ แล้วก็พอเข้า turn ที่ 2 เราสามารถให้ลูเดียสเปิดนะครับ หลังจากที่ลูเดียสเก็บครบ5 stack นะ มันก็จะทำให้ skill ของเขานะครับแทบจะการันตีติด cri เลยนะ ก็สำหรับตอนนี้นะครับมีตัว damage 2ตัว sup ป้องกัน1นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่4นะครับผมก็จะใส่ตัวที่เอาไป balance ทีมเพื่อนๆนั่นก็คือนานาชีครับที่สามารถช่วยเสริมด้านป้องกัน HP รวมไปถึงการตัดเกรดของศัตรูด้วยนะครับ เพราะว่าทีมเราเนี่ยไม่มีตัวไหนที่สามารถตัดเกรดได้เลยนะ และอาหารที่กินครับ คือทีมนี้เนี่ย ผมจะเอามาวัดเลยเพื่อนๆ มาดูว่ามันจะถึกไหวหรือเปล่านะครับ ดังนั้นผมก็จะกินเป็นพายแอปเปิลราดน้ำผึ้งที่สามารถเพิ่มเกรดไม้ตายได้ 1 จุดนะครับ โอเคก็น่าพร้อมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทีมนี้เลยครับ 3 2 1 let's go โอเคครับ ก็ทีมแรกที่เจอนะครับ โอ้โห เราเจอทีมเผ่าไม่ระบุเพื่อนๆ เอาจริงทีมเผ่าไม่ระบุเนี่ย เป็นทีมที่ค่อนข้างตึงนะ บันโดน mark ด้วยนะครับ แล้วประเด็นคือการ์ดที่มาเบิลเนี่ยมันเป็นของอาร์เธอร์ด้วย อันนี้คือโคตรซวยเลย ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผม รวมอาร์เธอร์ไปเลยดีกว่า โอเค damage นี่บอกเลยอาเธอร์นี่ <laughs> ไม่ต้องไปหวังเลยนะเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่าตัวอาเธอร์เนี่ยไม่มี damage ครับโอ้โหโคตรซวยเลยการ์ดซวยมาก แต่แน่นอนครับอาเธอร์นี่ถึกใช้ได้นะ โอ้โหโดนถอนตั้งค่านะครับไม่เป็นไร
やれやれ。
ตัดฮิวปะเนี่ย โดนตัดฮิวด้วย ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรีบรวมรูเดียสเลยครับ แล้วก็ใช้ไปเลยดีกว่า ไปหวดไปเลยไม่ต้องรอ
それがどうしたってんだよ。
เท่าไหร่ โอเค140,000ครับแรงอยู่นะ แต่คือทีมเขาก็ถึกไง ไม่เป็นไรถือว่าเคลียร์การ์ดด้วยนะครับเอาจริงมือโคตรซวย มือผมนี่การอาเธอร์ขึ้นอย่างเดียวเลย โอเคโดน stun นะครับลูเดียสคือถ้าเรามี taunt อาเธอร์เนี่ยแก้ได้เลยนะแต่ไม่เป็นไรถ้าแบบนี้นะครับเดี๋ยวผม เก็บไปเลย น่าจะเก็บได้มั้งผมใช้อาเธอร์ให้หมดเลยแล้วกัน ไม่ใช่อะไรมันลกมือเพื่อน ได้ไหม พอไหวไหมอาเธอร์โอ้โหไม่ตายครับ ดู damage น่ารักมาก ตายไปที ตายไป โอ้โหดู ไม่ตาย อาเธอร์แม่งโคตรเบา ไม่เป็นไร รอบหน้าเราน่าจะได้ใช้ ulti ลูเดียสแหละเพราะอีก2ตัวเขาแบบกันไม่ได้นะถ้าเขาไม่มี stun นะครับ ขวดมา ตอนนี้เรามี buff นานาชีด้วยนะครับบอกเลยโคตรถึก ว่า ลูเดียสของเราจะได้ออกลงแล้ว โอเค ไปครับ ไปเลยเพื่อนๆลุย ลุยเท่านั้นแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเอาแบบนี้ดีกว่า แล้วก็ตัดฮิว แล้วก็จิ้มไปอีกดอกหนึ่งไป ลูเดียสว่าไง โอเค 802,000ครับ น่าจะเรียบร้อยยกแผงแน่นอน เรียบร้อย ศัตรูยอมครับ ก็มาครับตาที่2นะครับ ตานี้เรามาเจอทีมโอ้โหทีม7บาปนะเอาจริงเป็นหนึ่งทีมที่ผมเกลียดมากเพื่อนๆ ก็ ผมรวบรวมบันดีกว่า ไปเดี๋ยวเราเก็บบันเขาก่อนแล้วกัน โอเค mark ไว้ครับ คือถ้า mark ไว้เนี่ยมันติดคีย์แน่นอนนะ ศัตรูบันเขายังไงก็ไม่น่ารอด ulti ผม4ไงแต่จริงๆคือถ้าเกิดใครบัน6อ่ะบอกเลยว่ามันสุดยอดมากนะ โอเค โอ้โหดูเพื่อน damage <laughs> ไม่เข้าครับ อย่างถึกนะอย่างถึก มา ดัดเขาปลดพลังเวทแท้จริงแล้วด้วยก็เดี๋ยวผม ล้างก่อนนะครับ1อัน ตัดฮิลแล้วก็ ulti ไปเลย เฮ้ยเดี๋ยว ว่าไง โอเคยกแผงครับ มาส่งแขก Stone Cannon เรียบร้อย
任せてください。
โอเคครับมาโอ้โหเรามาเจอ ทีมบันนะครับ บันโกเทอร์เขียวด้วยนะ เอาจริงโกเทอร์เขียวนี้ไม่เห็นนานมากแล้วครับ ก็ต้องดูว่าเขาใช้ debuff อะไรก่อนนะ ถ้าใช้ของโกเทอร์นี่ได้อยู่ ผมน่าจะเก็บเกรดได้อยู่ โหไม่ใช่ว่ะ ได้อยู่ได้อยู่โหตายไปเนี่ย ตายได้นะเนี่ย ตายไหม อาจจะไม่ โอ้โหเหลืออะไรไม่เหลือครับ ไม่นี่คือไม่เหลือ โอ้โหแรงจัดไม่เป็นไรมา เดี๋ยวเก็บลูเดียครับ ได้อยู่ได้อยู่ ลูเดียผมก็เอาเรื่อง มา ตัดฮิวเลยนะครับแล้วก็อาเธอร์ทอนไว้ โอเค
僕がやります。私が守る。
ต้องมาดูกันว่าจะตายหรือเปล่านะครับ <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันตายไหมเนี่ย โอ้เดียเน่ ไม่ตายหรอก โอ้โหเดี๋ยวโคตรแรงมา เอาจริงถ้าเกิดไม่ตายนี้ก็ debuff เราโดน debuff เยอะมากก็เดี๋ยวผมตั้งท่าไปก่อนเลยไป ตายให้หน่อยเถอะ ได้ไหมอะ ลูเดียน โอเคไม่ตายครับโอ้โหหยาบจัด เรียบร้อยแบบนี้บินแน่นอน ก็มาตาสุดท้ายครับ หลังจากโดนไปเมื่อสักครู่นะรอบนี้เนี่ยผมเปลี่ยนเพื่อน <laughs> ไม่กินเล่นเกตเลยครับผมกินเป็นไอ้นี่มาอะไรอะหลบนะหลบหนึ่งทีหลบหนึ่งที มา โหนี้ผมเก็บใครดีเนี่ย
ダブルインパクト。
โอเคหลบหลีกสำเร็จ มาร์คอาเธอร์ถ้างั้นได้อยู่ถ้างั้นบันผมน่าจะรอด ก็เดี๋ยวผมปล่อยอาเธอร์เลย อาเธอร์ตายนี่ผมไม่สนอยู่ละ โอเคบันโดนระงับเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวผมลุยเลยถ้างั้น ตัดฮิวไปก่อนครับแล้วก็พี่บัน ไม่ได้ดิ เอาลูเดียดิไม่ได้ต้องบันมีไอ้นี่อยู่ด้วยนะ ไป โอเคมาเรียบร้อย โอ้โหถึกมาก ถึกมากแต่ไม่เป็นไร ulti เรามาแล้ว แล้วถ้าเกิดเขา DNA รวมไม่ได้เนี่ยถ้าบอกว่าตาหน้าผม ulti ได้เลยนะ บันเขาโดนระงับเอฟเฟกต์ด้วยครับรอบนี้ แต่น่าจะมีน้องเน่นั่นไงมีจริงด้วย
面倒かけないでよね。
อ้าวไม่มี เฮ้ยได้อยู่ถ้างั้น เดี๋ยวผมเอาอาเธอร์ ไงดี อาเธอร์ถอนก่อนแล้วกัน ตัดฮิว แล้วก็ ulti ไป ตายไหมอะ <laughs> เอาจริงกลัว DNA มากเลยเอาจริง โอ้โหผมว่าโดน DNA สวนแน่เลยว่ะ พี่บันเก็บให้หมดไปเลย ไม่ได้ครับ โดน debuff เยอะเกินนะแต่อย่างน้อย merlin ก็ไปอ่ะ โหแต่นี้แอบหยาบอยู่เหมือนกันแต่ DNA เขาฟื้นฟูไม่ได้ไงคือถ้าเขา burst มาแล้วเราแบบ มีชีวิตรอดอ่ะ <laughs> อาจจะพอสวนได้บ้างนะครับ แต่ DNA เขาโดน damage ไปเยอะอยู่อ่ะ ไหวป่ะไม่รู้ อาเธอร์ อดทนไว้ลูกโอเคได้อยู่ มาแล้วอันนี้ของจริง เฮ้ย โอเคครับลูเดียกับมันยังรอดอันนี้เขาฮิวไม่ได้นะฮิวไม่ขึ้น เฮ้ยตายปะเนี่ยลูเดียน่าจะตาย ไม่ตายโอ้โหสวยเลย มา ไปลูเดียต้องลุยแล้วลูก เดี๋ยวผมใช้ลูเดียนะครับตัดฮิว ตอนนี้เอาขั้น2เลยแล้วก็บันขั้นแรกพอ ไป Air Burst โหตายปะเนี่ย Diane ดูถึกมากเลยอะเพราะเรา debuff โดนเยอะด้วยครับ เออได้อยู่ครับ โอเคสวย พี่บัน ลาก่อน บันไม่ตาย แต่ไม่เป็นไรเราตัดฮิวเขาไปแล้วครับ <laughs> ความโกงของลูเดียสนะจริงๆ คือตัดฮิวนี่โกงมากเพื่อนๆ
残念。
เออไม่เป็นไรลูเดียสตายไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาบันเก็บได้เขาฮิวไม่ขึ้น ขอบคุณมากลูเดียส ไปครับ ต้องตายแล้วล่ะโหถ้าหวดไม่ตายนี่ไม่รู้จะพูดไงแล้วอันเนี้ย โอเคโอ้โหแต่ถึกอะเนี่ย <laughs> ไม่ขี้สักดอกด้วย ตายปะเนี่ยไม่ตายนี่งานงอกนะ เออ เรียบร้อยครับ โอเค
ここは俺に任せとけ。
โอเคครับก็สำหรับคลิป PVP วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับอาเธอร์เขียวตัวใหม่นะครับเอกลักษณ์ของอาเธอร์เขียวตัวนี้เนี่ยมันทำให้ทีมเผ่ามนุษย์ตอนนี้นี่แบบถึกมากๆนะในคลิปนี้เพื่อนๆน่าจะได้เห็นความถึกบางส่วนไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะลองจัดทีมถึกแบบจัดเต็มดูนะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันถึกขนาดไหนนะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากพลาดนะครับอย่าลืมกด Like Subscribe นะครับรวมไปถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยเวลาที่ผมอัปโหลดคลิปใหม่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
抱えてるただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。